3,000 โปรดเรา กูบอกว่าพ่อท่านใจ เฮ้ ถ้ามึงบ้าพระชอบพระกูแน่ ชอบเช่าพระกูแน่เลย ใช่ ไปเกาะหมุยตะหน้าทน หัน พระดีนะ ฮะ ว่าพระดีนะ ไม่รู้ดีไม่ดี แต่ไปเกาะหมุยหน้าทน ไปทางไหน ไปทางเรือสีซัง พอขึ้นถึงแล้วผมอะ ไอ้เลย หน้าทน แหมหน้าทน ปานหน้าทนเกาะหมุยนะ เพื่อนนี่ตาย
มันหลายเรื่อง
หลายเรื่องเนี่ยเปียกนี้ มันหลายสิ่งหลายเรื่อง อันวันก่อนรถรุนผมมันขายแล้ว
ใคร
ไอ้เปียก ขายพ้นรถรุนกู พอได้วัยรุ่นใหม่คืน มึงนั่นอย่ามาเกี่ยว หกพระบาปตายโหง หกพระเวอร์ดอย มึงจำได้ไหมวันที่มึงไปวัดพร้อมกูอะ ที่พ่อหลวงสั่งว่าพูนแก้ว ต่อไปนี้เลิกก่อกรรมทำเข็ญนะโยม มึงว่าครับไหมเนี่ย เลิกก่อกรรมทำเข็ญ กูขายรถรุนเนี่ยนะ เออ ไอ้เบลอ คุณน้อยก็มันจริงแล้ว ถูกจริง หลายเรื่อง มันไม่เข้าใจความหมาย อันวันก่อนที่แล้วไปกรุงเทพฯ พาไอ้เปียกไปเที่ยว สมาคมชาวใต้ ไปถึงบอกไอ้เปียกก็เจ็บพุงขี้ ก็เก็บค่าห้องน้ำ 5 บาท ไอ้เปียกว่าเราจะยังตังค์ กูว่าไม่ต้องกลัว เราเด็กใต้ แบ่งไอ้เปียกต่อเดียว พบคนเก็บตังค์แล้วทำแบงก์ พอไปถึงพบคนเก็บตังค์ก็ขี้ลงตรงนั้น มึงขี้ออกไซ มึงจะให้ทำแบงก์ไม่คุ้มเจ็บจริงโล ทำแบงก์กลัวกูเจ็บอยู่แล้ว อ้าว ขี้ปานปิง เบลอตั้งแต่แม่มัน
ใคร
ไอ้เปียกล่ะ แม่มันก็เบลอแก่ตาย แม่มึงชื่ออะไรวะเปียก ชื่อเชื้อ ชื่อเชื้อ เดี๋ยวใจตาย ไม่ตายเปล่า แกปลาหล่นใส่ตีน ไปโรงพยาบาล ทีนี้หมอถามว่าเป็นอะไร แม่ว่าแกเป็น อสม. กัน ลุง ไซ ไม่รู้ถามแกไซ ทีนี้หมอถามว่าแม่มานี่เป็นอะไร มาปวดอะไร แม่ว่าเจ็บตีน ปลาหล่นใส่อยู่ ถามว่าพระขึ้นหนิมไหม แม่ว่าขึ้นค่ะ พระขึ้นหนิมไหม แม่ว่าขึ้น โอ้ หมอว่าพันนี้ไม่ได้เปล่า เดี๋ยวเป็นบาดทะยัก หัน โอ้ หมอแหลงไม่ทันขาดคำ แม่กูโดดจากตึกชั้น 2 ตายพ้น หมอว่าพรือ หมอว่ากันว่ากลัวบาดทะยักพันนี้มันต้องฉีดยาฆ่าเชื้อ แม่ว่ากูมารักษาใครมาให้ฆ่ากูล่ะ แต่โดดตายพ้นมึงว่า มองแกเชื่อเชื้ออยู่วะ โรคเปรตอะไร ฉีดยาฆ่าเชื้อแล่นพ้นนะ เหนื่อยแก่ตาย ไอ้โยมเมียไม่เอาเลยเบลอนี้ มึงอย่าไปตามลูกผู้ถ้าได้เลยแก ไอ้ไม่ปรารถนามึงนะเมียได้แล้ว เข้าใจเออ กูไม่ใช่ว่าที่ไม่อ่ะ เฉย คนกันไม่โตไอ้เป๊กกูไม่เอาอะ ไอ้เป๊กนี่นะ ไอ้เป๊กกันคนดุมแกกัดหมู ก็อยากตาเป๊ก เออ ตาเป๊กกัน ว่าคนกันนะ <coughs> รถเลย ให้วันคนนางรำวงชอบ
ใคร
ไอ้เปียกแกวัดตาช่วยก็รำวง อายุสามาก็มาเป็นสาวรำวง พวกเมาแม่คงอยู่กลางโรงโนราชอบรำวง ไอ้นี่นางรำวงชอบไอ้เปียก
นางรำวงชอบไอ้เปียกเลยคุณแก้ว
ครับ
เป็นไปได้เหรอ
เป็นไปแล้วฮะไอ้เปียกก็โกงจับหรอวิจาวันพลันแต่ก็เปิดตัวไอ้เปียกไม่เอาใจไม่เอาอ่ะเปียกกูไม่เอากูเชื่อตื้อว่าไอ้นี้มันไม่ใจตรง เดี๋ยวต้องกดแคบมึงจะกู มึงเพื่อรู้ว่าไม่ตรงเมื่อนักร้องบอกตอนที่กูโคงมันรำ นักร้องว่าเพื่อนักร้องว่าเบี้ยวแล้วสินา ชาชาละไม่น่าจะเบี้ยวพี่นึกแล้วเจียวนึกว่าเพื่อกูนึกว่าเบี้ยวตามเคย <laughs> เบี้ยวตามเคยเหรอ ไม่เอาปนกู ปล่อยแดงจริงไอ้เปียกนี่มันใจบายอมเป็นโจรมาก่อนเรากูเป็นมาแล้วเป็นโจรนี่ไม่ใจกลัวเลย
มึงเคยเป็นมาแล้วเปียก
เป็นแล้วไอ้โน้แต่เล็กไปปล้นลุยเพื่อนกูคนหนึ่งคันเจอเพื่อนมึงไอ้นวดเอียด อะไรก็นวดเอียด ใช่ถือนวดเอียดหรอไม่นวดมันใช่เล็กๆเขาเรียกไอ้นวดเอียด อันนู้มาปล้นทำไมอันเที่ยวนี้ไม่ใช่เป็นบ้านเป็นนีเตียเป็นไม้เป็นไม้โอ้ไม้พ้อยกวากไม้พ้อย คือนี่คนตกเซ็กๆกูส่งคนไอ้นวดเอียดเขาอยู่ใต้ต้นบ้าน
อ๋อ
โอ้กำคนตึงเจ้าเรือนคนทำงาน ทำงานมาดูถึงกวากไม้พ้อยหันเลยมันจี้ดังนวดเอียดนวดเอียดนวดเอียดไอ้นวดเอียดว่าน้อยมันรู้ชื่อกูรู้ว่ากูมาแต่ปานู้นมา ฮันโอ้เจ๋งจริงคนแบบนี้รู้ชื่อเป็นวะ ฮันโอ้นวดเอียดตกใจวิ่งไปย่อมไก่คอว่าข้า ย่อมไก่ได้ก็เตะต้นว่าข้า ต้นว่าข้าเออ ปลดปล่อยไหมปลดปล่อยเลยพอไปถึงต้นว่าข้าพัวแรงกันละพวกว่าเพื่อน้องจี้กาฮีแต่กูแต่งไอ้นั่นเหรอเล่นเล่าเพื่อนกู เล่นจอยนึกว่าแต่งต่างกอข้าอัน ฮันโอ้เล่นไปยกแต่กอกล้วย ไปยกกอกล้วยเออปลดปล่อยไหมปลดปล่อยเลยไปถึงกอกล้วยเมียแรงขึ้นแล้วเมียว่าเพื่อว้ายผีเราแกแต่งจมหลกล้วยไปแล้วอ่ะวิ่งเหลาเพื่อนกูอ่ะ วิ่งเหลาเออวิ่งเหลา มึงกินได้ไปยกข้างวงน้ำวงน้ำโอ้วงน้ำไปยกข้างวงน้ำทีนี้ชาวเรือนทำงานเสร็จก็มันทำความสะอาด แต่เด็กไม่ใช่มีครอบครัวมันเต็มโยตักน้ำใส่เปลือกแล้ววิทย์นี้ นั่นเออถึงเชียงเวียดนามมันดังนะครับในขณะเพื่อนกูตกเล่นยุโรปรุ่น ไอ้เชียงเวียดนามก็ดังลัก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 เพื่อนกูเล่นในนู้นลัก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 ค่อยๆเล่าได้เพื่อนกูเห็นหัวเลย ค่อยๆเล่าค่อยเล่า เรื่องประวัติพี่ไอ้นั่น พอติดไตอย่างนี้นุกปือไม่ได้ปล้นไก่เลยจริง ไม่ได้ปล้นไก่ ลำบากอีตายอยู่บ้านเราแกอยู่ จะร้อนตาย แต่ทำพรือกัน ไปเลยเดียว ไปเลยเปียก
เฮ้ย ไอ้พวกนี้ ขบวนขันหมากดูท่าจะเป็นเศรษฐีใหญ่ ก็จะปล้นได้หลายบาทวันนี้ ไอ้เปียก ไอ้บุญแก้ว มึงลงมาทางนี้ก่อน มาทางนี้
ไปเปียก ยกมาได้ก่อน มาแกก็เปื่อยแล้ว ไอ้ยา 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 ออกมาแล้วเว้ย ออกมาแล้วเว้ย ออกมาแต่ของเขา ไอ้ยา อุ้ย เดี๋ยว โอ้ ปรับกลองยาวว่าป้าไว้ถึงเมืองลูกบาทเลย ไอ้แม่เอ้ย แม่ไว้ถึงเมือง ปราบเอ้ย เหนื่อย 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 มีอะไรกินมั่ง
ดำหมูอุ่นนะ
ที่รักเรา เนี่ย ทำไมกูรักแบบนี้นะ หนักเลยแต่หนักเลย ไอ้ยา เฮ้ย โอ้ กลองยาวไม่สักลังคน ไปเมืองภูเวียงโหกันไป ไอ้เจ้าโต เดี๋ยว โห กลองยาวสักลัง มึงรับไปร้อยนะ ปราบ โห รับไปร้อย
ได้ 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 ได้
เออ โฮ้ย
โอ้ย
กลองยาวได้รับดังโว้ย
แต่แน่นอนไม่รู้
น้อย เดี๋ยว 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 กลองยาวมาลงไปนี่ มาโดนนี่นี่ มาละ โอ้ย เฮ้ย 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 ทีนี้ ไป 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 เลย คุณ ไป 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 นี้ ไป นี้ ไป นี้ เจ้า ไอ้ได้ดับปืนอะ ไอ้ยังปืนได้วะ ไอ้ยังปืนได้ นี่อยากได้ อยากได้ ไปได้ ไปได้ ได้นี่ ได้ ได้ปะ เออ
หยุดนะ
มันจะมีอย่างก้าเราปฏิบัติมาคนนี้ปฏิบัติจอมปาได้อย่างนี้ปฏิบัติจอมการบอกได้มาเนอะนี่ไม่ดีหรือ